สวัสดีค่ะ วันนี้ก๊อฟจะมาสาธิตวิธีการนุ่งผ้าแบบง่ายๆนะคะ จริงๆเคยทำการสาธิตเป็นรูปภาพไปแล้วทีนึง แต่ว่ามีเพื่อนๆอยากให้สาธิตเป็นวิดีโอให้ดูนะคะ เป็นคลิป วันนี้ก็คือเตรียมผ้าถุงธรรมดาเลย แบบที่ยังไม่ได้เย็บเป็นถุงนะคะ ก็คือลักษณะแบบนี้ อ้อมเข้ามาที่ตัวเรานะคะ เหมือนที่เรากำลังจะเหมือนนุ่งผ้าขนหนูธรรมดาค่ะ ก็คือเอาปลายขึ้นมาข้างบนเก็บเหลือไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อ้อมผ้ามาทางด้านนี้โดยให้อีกฝั่งหนึ่งเฉียงขึ้น แล้วเราก็เอามือลูดลงมาเลยค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วก็ปลายที่เหลือนะคะ เราก็ทำการบิด โดยลักษณะการบิดออกค่ะ บิดออกแบบนี้นะคะ คือบิดออกเนี่ยเราจะได้ลักษณะผ้าที่นูนดูนูนขึ้นมาจากเอวอะค่ะ แล้วก็อ้อมไปที่ด้านหลังนะคะ พออ้อมไปเราก็เอามาผูกกับปลายที่เราเหลือทิ้งไว้ตอนแรกนะคะ ผูกปมธรรมดาเลยค่ะ ผูกง่ายๆแบบนี้เลย ผูกเสร็จเราอาจจะซ่อนปมลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะ ข้างหน้าก็ได้เป็นจีบเรียบร้อย แล้วก็เอามือจับนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ถ้าบางคนอยากให้เป็นลักษณะเอวสูงดูทันสมัยก็ไม่ต้องพับลงใส่กับเสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ตลักษณะนี้นะคะ หรือบางคนอยากจะได้แบบเรียบร้อยหน่อยก็พับให้มันดูเป็นขอบเอวขึ้นมาค่ะ พับให้มันดูเรียบร้อย แล้วแต่เราจัดเลยสามารถจัดได้หลายแบบ แค่นี้เราก็จะได้การนุ่งผ้าถุงแบบง่ายๆ นุ่งไม่ถึง1นาทีแต่ออกมาดูสวยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเลย เรียบร้อยค่ะ ใครไม่เข้าใจก็ส่งมาถามก๊อฟได้นะคะ ที่คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ